สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวง กับอาจารย์กบ ในเดือนกันยายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะ เรามาทำความรู้จักกับชาวราศีเมษกันสักนิดนึงนะคะ ราศีเมษเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นแห่งจักรราศีเลยนะคะ เป็นราศีแม่ธาตุไฟค่ะ มีดาวพระอังคาร ซึ่งหมายถึงเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีลักษณะของความเป็นผู้นำ มีความกล้าหาญชาญชัย รักอิสระ มีความคิดที่เฉียบแหลม เด็ดขาด มีความตื่นตัวสูง รักความเจริญก้าวหน้า มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นนักสู้ นิสัยตรงไปตรงมาค่ะ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็จะแสดงออกกันไปตรงๆเลยล่ะค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เจ้าชู้มีเสน่ห์ค่ะ และยังมีพลังทางเพศอันเปี่ยมล้นอีกด้วยนะคะ มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสูงค่ะ ว่ากันว่าในยามที่เกิดวิกฤตนะคะ เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ที่เราจะมอบหมายหน้าที่ให้กับชาวราศีเมษขึ้นมาเป็นผู้นำเฉพาะกิจนะคะ และสำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ โดยการหาลัคนาราศีเกิดนั้น สามารถหาลัคนาได้โดยใช้วันเดือน ปี เวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดที่เกิด นำไปผูกดวงวางลัคนา ก็จะทราบลัคนาราศีที่เกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านสามารถเข้าไปผูกดวงวางลัคนาได้ฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พยากรณ์ ดอท คอม ค่ะ เรามาดูแนวโน้มกันนะคะว่าในเดือนกันยายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เรามาดูกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ การงานค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ชาวราศีเมษเนี่ยยังคงต้องแบกรับภาระหนักอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนก่อนนะคะ และกิจกรรมการงานก็จะราบรื่นขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปค่ะ เนื่องจากดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีเมษจะเริ่มขยับเดินหน้า มีกำลังราวกับว่าติดเทอร์โบเลยนะคะ ซึ่งกำลังแบบติดเทอร์โบที่ว่านี้จะเริ่มทำงานกันในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปค่ะ อีกทั้งดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะคะ และยังเป็นดาววาสนาของชาวราศีเมษอีกด้วย ยังคงเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนราศีเมษค่ะ โดยเดินต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยหมายถึงความมั่นคงค่ะ อีกทั้งในตำแหน่งนี้ยังได้เกณฑ์ยงยศอีกด้วยล่ะค่ะ ดังคำประพันธ์ของครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่า อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ด้วยศักดิ์ศรี จึงส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คิดจะหยิบจะจับทำอะไรก็รู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งผู้คนที่อยู่รอบตัวนะคะ รวมถึงเจ้านาย ลูกค้า หรือผู้ที่ท่านติดต่อประสานงานด้วย ก็จะให้ความสำคัญและยอมรับนับถือในตัวของชาวราศีเมษมากขึ้นค่ะ ท่านจะเป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการงานเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับบางท่านอาจจะได้รับการโปรโมทในเดือนนี้ หรือว่าได้รับรางวัลเกียรติยศในเดือนนี้อีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือเป็นช่วงซื้อง่ายขายคล่องค่ะ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ และสำหรับชาวราศีเมษที่รองานค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้งานทำค่ะ เรามาดูกันทางด้านการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีเมษนั้น ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองนะคะ เดินจรได้เกณฑ์ราชาโชคแก่ดวงชะตาค่ะ ตามบทประพันธ์ของครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา พ้นบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า แสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะ จึงถือได้ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงบุญพาวาสนาส่งเสริมแก่ชาวราศีเมษนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ถือเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองนะคะ ท่านที่ต้องการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ท่านที่ต้องการขอยื่นกู้หรือว่าขอเครดิตนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจเลยล่ะค่ะ เรามาดูในเรื่องของรักๆใคร่ๆกันบ้างนะคะ ด้านความรักค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ท่านจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษค่ะ โดยท่านจะมีโอกาสได้พูดคุยกับคนรูปงามนะคะ มีบุคลิกลักษณะที่ดี โดยมีเหตุให้ต้องพบเจอกันในเรื่องงานนะคะ โดยการพบเจอกันนั้น ก็ถ้าท่านพูดคุยแล้วเคมีตรงกัน ท่านก็สามารถสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ท่านจะได้ใช้ชีวิตหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยขึ้นค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นก็มักจะเป็นกิจกรรมของครัวเรือนค่ะ เช่นการกินข้าวดูหนังฟังเพลง ร้องคาราโอเกะ ทำกับข้าวด้วยกัน ช่วยกันทำความสะอาดหรือว่าตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ปลูกต้นหมากรากไม้ หรือว่าอาบน้ำให้กับสัตว์เลี้ยงเป็นต้นค่ะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้ก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของท่านกับคู่รักคนคนรักคู่ครองของท่านเนี่ยให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพของชาวราศีเมษ เนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยยังคงเดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีเมษต่อเนื่องมาจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีโอกาสเจ็บป่วยอยู่บ้างค่ะ โดยเฉพาะโรคเครียดนะคะ หรือโรคที่เกี่ยวกับระบบความดันโลหิตค่ะ ระบบเลือดลมในร่างกาย ระบบหัวใจนะคะ ภาวะอาการร้อนเกินในร่างกาย รวมถึงการปวดศีรษะหรือว่าไมเกรนค่ะ อีกทั้งดาวพระอังคารเนี่ยยังเดินจรร่วมกับดาวมฤตยูคู่อุบัติเหตุอีกด้วยนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ก็ขอให้ชาวราศีเมษเนี่ยระมัดระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าเกิดเลือดตกยางออกเอาไว้บ้างนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ขูดหินปูนหรือว่ายังไม่ได้เจาะเลือดเพื่อตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ อาจารย์กบแนะนำให้ท่านไปขูดหินปูนหรือว่าเจาะเลือดเพื่อตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เพื่อให้เป็นการเจ็บเนื้อเจ็บตัวแบบเป็นประโยชน์ค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาเอาไว้ได้ด้วยละค่ะ ในเรื่องโชคลาภนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระเกตยังคงเดินจรอยู่ในเรือนโชคลาภค่ะ ชาวราศีเมษเนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะที่มีเทพสังหรณ์นะคะ โดยการฝันแล้วได้โชคได้ลาภค่ะ อาจารย์กบขอฝากเคล็ดลับในการเสี่ยงโชคสำหรับชาวราศีเมษในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีเมษจะมีโชคจากคนสูงวัย ซึ่งคนสูงวัยนั้นนะคะ จะมีลักษณะผิวขาวและรูปร่างผอมสูงค่ะ ส่วนในงวดวันที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ท่านจะมีโชคลาภจากคนที่อ่อนวัยกว่าค่ะ และจะมีรูปร่างลักษณะตัวเล็กผิวดำค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษนั้น โชคดีนะคะ หยิบจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ มีโชคมีลาภ ซื้อหวยถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ เฮงเฮงปังปังกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ